สวัสดีจ้าแม่หญิงมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะอาลีน่ามา
ลีน่ามาแล้วค่ะ
ด้วย อาลีน่ามาแล้วค่ะ
เหมือนไฟมันจะแยงตานิดนึง ใช่ไหม
โอ้
มาค่ะ วันนี้มีไข่เจียวจ้าไข่เจียวชะอม แล้วก็มี พริกทูน่าน้ำพริกทูน่า แล้วก็มีผักสะเดาด้วยจ้ะมี radish and มีถั่วมีผักชีมีแตง
เป็นผัก
มีมะเขือค่ะ
อันนี้เป็นผัก
ค่ะอันนี้เป็นผักค่ะ
ค่ะ
ไปกันเลยดีกว่านะคะไป
ใช่ค่ะ
<laughs>
บัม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 
เมื่อวานไม่ได้มาจ้ะ พอดี
ตัวเล็กละ
นี่หอมแขก เห็นไหมคะ มีหอมแขกด้วย
หอมเค้กด้วย
ใช่ค่ะมีหอมแขกด้วย มีไข่อะไรนะคะไข่เจียวชะอมใช่ไหมลูก
ใช่
อร่อยจ้ะ
เป็นอร่อยค่ะ
อร่อย
อร่อยอร่อย
ขอวางตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ยังไม่หมดหน้าสะเดาหรือเปล่า ลีน่ายกมือไหว้ยังคะลูกสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
สวยๆนะลูก
สวัสดีค่ะ
<laughs>
อาริน่าเอาน้ำเป็นเย็นโอเคไหม
น้ำเย็นนะลูก
โอเค โอเค โอเค
โอเคโอเค อยากช่วยแม่พูด
Where
ดอกสะเดามันร่วง You have to เดินเท้า นี่นะ You have to เดินเท้า อร่อยเนาะ โอ้ย กินกระจ้อนไม่ถนัดเลยกินข้าวกับผัก กินมือก็เกรงใจคนดู แม่หญิงกินข้าวเป็นคนที่ใช้ทิชชู่เปลืองมากบ้านนี้ ซื้อมาทีละแพ็คใหญ่ๆ หมดเร็วๆ
This is for the puppy.
อร่อยสะเดาอีกแล้ว เจริญอาหารอีกแน่ๆเลยวันนี้ ชะอมยอดอวบๆ โอ้ยขอใช้มือได้ไหมคะ ใช้มือเหมือนพี่โชเล่ <laughs> เสียงอะไรเหมือนฝนตกปะ
This is lemon.
ใช่ไหมคะน้องลีนเหมือนฝนตกเลย ขอทานมือนะคะ Ready.
Here's the kid. And then we find another kid. And you can be like this kid and
ลีน่าไม่คุยอะไรกับป้าป้าพี่พี่ๆเหรอลูก
this kid.
ฮะ
Alina put go ham. Ham. Das is chicken. Dum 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 dum.
วันนี้มะ ระ
Go to bed.
มีมะระแก่ก็เลยไม่ซื้อค่ะ เห็นมีอยู่ที่ ตลาด
You're gonna sleep in this bed, and
ชอบมะระแบบอ่อนๆน่ะ
this bed, you sleep in
กินกำลังดี
this bed, and you don't need to pillow. These are for your doggies.
ล้างแล้วนะ กินข้าวก่อนจะกินข้าวต้องล้างมือด้วยนะคะ ไข่เจียว
One person left. You need this person get it.
มะเขือเปราะกินกับอะไรก็อร่อยเนาะถ้ามีไอเนี่ย
เป็นปลา Now we need a maybe this girl could sleep with that girl
อืม
could sleep with that. Maybe no, this is her bed. She can sleep together. Together she can
แรดิชเนี่ยคุณประโยชน์เยอะมาก วิตามิน
Now we just going to
แรดิชสะเดาอะไรพวกเนี้ย
somebody out.
น่ะมีประโยชน์นะ
มุยมีกัง
แตงก็ดี เหมือนไฟมันจะลงมาหัวพอดีเลยเนาะ
Jingle bells, jingle bells, jingle sis.
ร้องเพลงให้ฟังแล้วค่ะ
Dungedeso, dungedeso, dungedeso,
ร้องฝนเทลงมาเลยลูก
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาน้ำน้ำหายน้ำหายน้ำหาย
เอาร้องดี
น้ำน้ำหาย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 เปียน้ำหายเปียน้ำหายเปีย
ๆน้องลินชอบมากเพลงน้องคนเนี้ย ฝนเทลงมาแล้วก็อะไรนะ อะไรนะที่อยู่ในห้องเรียนอ่ะ
เคียวคายโย
ใช่เหรอ
ใช่เป็นเคลคายโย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 ค่ะ No. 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 Tell you.
เผลอแป๊บเดียว10 วิละ10 นาทีแล้ว โอเคจ้า งั้นแม่หญิงขอตัวลาไปก่อนนะคะในวันนี้ วันหน้าเราไปเจอกันใหม่ค่ะ เรามา คลิปหน้าเราทำอะไรดีคะลูก
กด dislike
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่หญิงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หญิงด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ bye bye ค่ะ bye bye ลูก bye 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 สวัสดีค่ะสวยๆไม่เอา สวัสดีค่ะสวยๆ <laughs> ลิงน้อย